ประเทศไทยมีประชากร หกสิบหก ล้านคน คนไทย สามสิบแปด ล้านคนอยู่ในพื้นที่ฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน อายุคนไทยเฉลี่ยลดลง หนึ่งจุดเจ็ดแปด ปีจากปัญหานี้ ในปีที่ผ่านมามีคนไทยป่วยจากฝุ่น PM 2.5 ทั่วประเทศไทยถึง หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันสิบห้า ราย คิดเป็นค่าเสียโอกาสทางด้านสุขภาพกว่า สามพัน ล้านบาท จากตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบ ความเสียหายที่มีต่อสุขภาพของประชาชน สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาฝุ่นไม่ใช่แค่ปัญหาของคนกรุง แต่เป็นปัญหาของคนไทยทั้งประเทศ อะไรคือทางออกของปัญหานี้ และประเทศอื่นที่เจอปัญหาฝุ่น เขารับมือเรื่องนี้อย่างไร และอะไรคือโอกาสที่จะทำให้คนไทยมีอากาศบริสุทธิ์หายใจ ติดตามได้ใน SUMMARY REPORTER ครับ ภาพของสวนเบญจกิติยามเช้า ภาพของสวนรถไฟ ภาพของสวนจตุจักร ภาพกิจกรรมการออกกำลังกายกลางแจ้งของคนกรุง สูญสิ้นหายไปทันทีเมื่อฝุ่น PM 2.5 มาเยือน การขนส่งมวลชนที่ว่าย่ำแย่อยู่แล้ว พอเจอกับสถานการณ์ PM 2.5 ยิ่งทำให้เลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีก ไปที่เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทย เป็นเมืองน่าอยู่อันดับต้นๆของประเทศไทย ภาพอันสวยงามของดอยสุเทพที่สามารถมองเห็นได้จากตัวเมือง ล้วนถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่น PM 2.5 จนไม่อาจเห็นทิวทัศน์บรรยากาศดีๆได้ เมื่อปีที่แล้วเชียงใหม่มีค่าฝุ่นติดอันดับหนึ่งของโลกนานนับหลายวัน ไปที่จังหวัดราชบุรีครับ จังหวัดราชบุรี ณ สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี ภาพของคุณลุง คุณตา คุณป้า คุณยาย ที่ล้วนเป็นกลุ่มเปราะบาง ออกกำลังกายยามเช้าในทุกๆวัน แต่หารู้ไหมครับ บรรยากาศฝุ่น PM 2.5 นี่แหละ ทำร้ายสุขภาพของกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้อยู่ โดยที่ทุกท่านไม่ได้รู้ตัวเลย หรืออาจจะไม่ได้เช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาทำกันมานานแล้วนับหลายปี ยังมีอีกหลายจังหวัดหลายภูมิภาคที่ไม่ได้เอ่ยถึง แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไร ภาคไหน ฝุ่น PM 2.5 ล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ จริงๆแล้วครับ ฝุ่น PM 2.5 ปรากฏในสื่อครั้งแรกในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงนั้นทุกคนต่างออกมาค้นหาคำตอบว่าไอ้ควันขาวๆบรรยากาศขมุกขมัวเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ จนนำมาซึ่งของฝุ่น PM 2.5 ในช่วงเวลานั้นถ้าทุกท่านยังจำกันได้หน้ากาก N95 นี่แทบจะขาดแคลนตลาดหาซื้อไม่ได้เลยนะครับ แต่อันที่จริงแล้วสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เนี้ยมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดในเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่ว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานนับหลายสิบปีเป็นวัฏจักรเกิดขึ้นและดับไปแล้วก็วนกลับมาใหม่เรื่อยๆครับ แต่ในปีหลังๆมานี้ครับ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายลงครับ ทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี้ยทวีความรุนแรงมากขึ้น มาไวขึ้น และอยู่นานมากขึ้นครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นมีอยู่ด้วยกันสามประการนะครับ ประการแรกคือควันท่อไอเสียจากรถยนต์แล้วก็จากการจราจรครับ ประการที่สองครับ จากการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมและการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากโรงงานครับ และประการที่สามครับ เป็นผลมาจากการเผาไหม้จากการภาคการเกษตรครับ แต่อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิด PM 2.5 ครับ มาจากลมและการเปลี่ยนฤดูกาลครับ ลมจากจีนเนี่ยครับจะพัดมายังส่วนภูมิภาคเหนือของประเทศไทย ทำให้ตอนเหนือของประเทศไทยเนี้ยเกิดอากาศหนาว แต่ในบางครั้งครับ ลมตัวเนี้ยมันจะอ่อนกำลังลง ทำให้อากาศไม่เกิดการถ่ายเท ฝุ่น ควันและหมอกจะยังคงอยู่ในชั้นบรรยากาศไม่สามารถถ่ายเทได้ มันก็เลยทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี้ยไม่หายไปกับลม แล้วก็อยู่นานทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และวันนี้วันที่อัดครับ ค่าฝุ่นของประเทศไทยเนี้ยติดเป็นอันดับ แปด ของโลก เมืองที่ค่าฝุ่นย่ำแย่ที่สุดในโลกนี้นะครับ ในช่วงปีที่แล้วครับ ผมได้มีโอกาสไปเชียงใหม่ แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับคนที่ทำงานด้านกรมป่าไม้ครับ เขาได้แบ่งปันประสบการณ์มาครับว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 เนี้ย นอกเหนือจากเรื่องลมแล้วยังมีเรื่องของไฟป่าครับ ซึ่งเจ้าไฟป่าเนี้ยผมเองก็เคยถามว่าเออไฟป่าเนี่ยมันเกิดจากการไฟป่าธรรมชาติหรอ คำตอบที่ได้คือไม่ใช่นะครับ คือสมัยเนี้ยไฟป่าจากธรรมชาติในภูมิภาคเหนือเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่ทำให้เกิดไฟป่าก็คือฝีมือของมนุษย์ของเราเองเนี่ยแหละครับ ที่จุดไฟเพื่ออาจจะหาของป่ามาขาย จุดไฟตามนายจ้างที่เขาจ้างมาให้ไปเผาป่าเพื่อสร้างพื้นที่ในการเพาะปลูกครับ ต้องบอกนะครับว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ประเทศไทยนะครับ มีหลายประเทศเจอปัญหานี้เหมือนกัน และเขาก็มีวิธีรับมือในวิธีที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละประเทศกันนะครับ เกาหลีใต้ครับ เกาหลีใต้เนี้ยได้มีการยกเลิกที่จอดรถของพนักงานรัฐกว่า สี่ร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ แล้วก็มีการจำกัดอายุการใช้งานของรถในการขับเข้าเมือง แล้วก็ยังมีการบังคับนะครับ ให้โรงงานผลิตไฟฟ้าทั่วประเทศนี้ ลดกำลังการผลิตลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันการปล่อยมลพิษสู่อากาศ ไปที่ประเทศที่สองครับ ลอนดอนครับ ลอนดอนครับก็มีมาตรการคล้ายๆกันครับ คือการห้ามไม่ให้รถเก่าเนี่ยวิ่งเข้าเมือง แต่ถ้ารถคันไหนต้องการจะวิ่งเข้าเมืองเนี้ย ก็จะต้องจ่ายค่าเข้าเมืองเป็นจำนวนเงินประมาณ ห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากในการเข้าสู่เมือง แล้วก็ประการที่สามครับ ลอนดอนเนี่ยเขามีการเปลี่ยนรถขนส่งมวลชนให้กันให้จากเดิมที่เป็นรถสันดาปเนี้ยให้กลายเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด โดยการร่วมมือระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนครับ ไปกันต่อที่ประเทศที่สามครับ ประเทศฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสเนี่ยก็มีมาตรการคล้ายๆกันกับทั้งลอนดอนแล้วก็ทั้งเกาหลีใต้ครับ คือฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีการกำจัด มลภาวะทางอากาศที่เข้มงวด มีการจำกัดการขับรถยนต์เข้าเมืองของรถเก่านะครับ เพื่อไม่ให้รถเนี่ยมันปล่อยมลภาวะขึ้นสู่อากาศ เราจะเห็นว่าทั้งสามประเทศนี้ก็มีการมุ่งเป้าไปที่นอกจากนอกเหนือจากตัวบทกฎหมายแล้วยังมีการจำกัดการใช้รถยนต์ในการเข้าสู่เมืองครับ แล้วเราไปดูประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเข้มงวดเรื่องกฎหมายเป็นอย่างมากครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี้ยเริ่มมีการรับมือเรื่องนี้อย่างจริงจังตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คือช่วงเวลานั้นเนี้ยญี่ปุ่นเนี้ยเร่งรีบที่จะพัฒนาเศรษฐกิจประเทศให้ฟื้นหลังสงครามสิ้นสุดเนาะ แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นคือเกิดมลพิษทางอากาศและก็น้ำเสียอย่างรุนแรง ประชาชนล้มป่วยแล้วก็บ้างเนี้ยลุกมาประท้วงรัฐบาล จนรัฐบาลเนี้ยต้องมีการกำกับอย่างจริงจังด้านกฎหมาย รัฐบาลญี่ปุ่นเนี้ยใช้เวลาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นระยะเวลากว่า สี่สิบแปด ปีนะครับ กว่าที่จะสามารถสร้างประสิทธิภาพในการควบคุมมลภาวะทางอากาศได้ โดยบทเรียนที่ได้จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับ คือผู้เล่นสำคัญที่ทำให้ความร่วมมือนี้สำเร็จคือการร่วมมือระหว่างรัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่น และก็ภาคอุตสาหกรรม จุดร่วมสำคัญของทุกๆประเทศนะครับ คือทุกที่เนี้ยต้องเริ่มจากรัฐบาลเนี้ยให้ความสำคัญกับปัญหานี้อย่างจริงจัง ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสภาพแวดล้อมและก็ประชาชน จนนำมาซึ่งข้อกฎหมายที่เกิดการบังคับใช้อย่างเข้มงวดและก็จริงจัง โดยมีภาคประชาชนเนี้ยคอยสอดส่องแล้วก็รายงานไปยังรัฐบาลว่ามีส่วนไหนมีภาคไหนละเมิดกฎอะไรอะไรหรือเปล่าครับ กลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ อะไรคือทางออกของปัญหาเรื่องนี้ และอะไรคือเรื่องที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ที่ต้นตออย่างจริงจังครับ เรื่องที่คนไทยต้องจับตามองต่อจากนี้นะครับ คือพรบอากาศสะอาดทั้งหมด เจ็ด ฉบับครับ โดยเป็นการเสนอของพรรคการเมือง ห้า ฉบับ รัฐบาล หนึ่ง ฉบับ แล้วก็ภาคประชาชน หนึ่ง ฉบับครับ โดยในปีที่ผ่านมาเนี้ยมีการประชุมเพื่อหารือกับพรบเนี้ยถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับ พรบอากาศสะอาดเนี้ยอยู่ในมือของกมธ.พิจารณาร่างกฎหมายนะครับ โดยเขาได้ออกมาพูดว่าตอนนี้ร่างกฎหมายเนี้ยถูกพิจารณาไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลำดับต่อไปของข้อกฎหมายเนี้ยคือการพิจารณาโดยประชาชนครับ โดยจะเป็นการเปิดให้ประชาชนเนี้ยแสดงความคิดเห็น และเมื่อประชาชนแสดงความคิดเห็นเสร็จแล้วนะครับ ร่างกฎหมายเนี้ยก็จะถูกเสนอต่อรัฐสภา และเมื่อรัฐสภาผ่านร่างกฎหมายนี้ก็จะไปอยู่ในมือของสว และถ้าสวอนุมัติร่างกฎหมายนี้ก็จะถึงมือของนายกรัฐมนตรีนะครับ และเมื่อถึงมือนายกรัฐมนตรีก็จะทูลเกล้ารอการประกาศใช้ในเวลาต่อไปครับ โดยเนื้อหาของพรบนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มโทษแก่ผู้ละเมิดกฎนะครับ เป็นการเพิ่มอำนาจในการสอดส่องของรัฐบาล แล้วก็เป็นการกระจายอำนาจไปสู่ส่วนต่างๆ ให้ช่วยกันเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับหน่วยงานต่างๆ ในการช่วยรับมือการสอบส่องปัญหา หรือแม้แต่เพิ่มความเข้มข้นของบทลงโทษนะครับ มีการคาดการณ์ว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ยครับ ที่เป็นเหมือนเครื่องมือรับมือต้นตอของปัญหาอย่างแท้จริงเนี้ยจะถูกประกาศใช้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ซึ่งจากความคิดเห็นแล้ว พรบทั้ง เจ็ด ฉบับเนี้ยไม่ควรจะถูกตีตกเลยแม้สักฉบับเดียวนะครับ แล้วก็ร่างกฎหมายนี้ควรถูกประกาศใช้อย่างไวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เราพบเจอณตอนนี้นะครับ บทเรียนจากประเทศอื่นคือเขามีความเข้มงวดและจริงจังเรื่องกฎหมาย เราเห็นว่าญี่ปุ่นใช้เวลากว่า สี่สิบแปด ปีในการรับมือปัญหานี้ ดังนั้นพรบอากาศสะอาดของเราที่เป็นเหมือนความหวังเนี้ยก็ไม่ควรจะถูกตีตก หรือไม่ควรจะถูกชะลอการประกาศใช้งาน ควรจะถูกใช้โดยเร็วที่สุด ทีมงาน Reporter Journey ขอแสดงความห่วงใยถึงผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ก่อนออกจากบ้านทุกเช้าก็อย่าลืมเช็คค่าฝุ่น เพราะว่าปัญหาฝุ่นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่กับกรุงเทพมหานคร ถ้าหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งไม่ได้ ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Summary Reporter วันนี้สวัสดีครับ